ครับหนองหลวงโซล่าเซลล์นะครับ เป็นผู้ผลิต รถลากนะครับ สูบน้ำเพื่อการเกษตรนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์แบบ เคลื่อนที่เร็วนะครับ สามารถสูบน้ำได้ทุกบ่อนะครับ จะเป็นปั๊มบาดาลหรือจะเป็นปั๊มไมโครนะครับ ตอนนี้ผลิตออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับ จะเป็น รถลากนะครับ แบบเคลื่อนที่เร็วนะครับ สนใจก็ มา เลือกมาชมกันได้เลยนะครับ มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับ หลายขนาดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแบบพับข้างนะครับจำนวน 9 แผ่นนะครับ จำนวน 9 แผ่นนะครับ สูบน้ำนะครับ ไม่น้อยกว่า 3 แรงม้านะครับ เป็นแบบรถลากเคลื่อนที่เร็วนะครับ เป็นรถลากจูงนะครับ นี่ก็ผลิตออกมาแล้วนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้ที่หนองหลวงโซล่าเซลล์ หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0852687092 นะครับ